I can't tell if this is real love.
ฉันอยู่ในวิทยาเขตเซี่ยงไฮ้ อย่างอื่นฉันไม่รู้ แต่อาจารย์ของพวกเราเคยสอนว่า อาหารสดใหม่นั้นสำคัญที่สุด เห็ดหอมในพื้นที่เทียบกับเห็ดพอเทอเบลโลแล้ว เขาอยากเจอฉันทำไมคะ
เอาแน่นอนต้องชมเธอต่อหน้าสิมามามารีบไปรีบไป
ไปดิให้เขาเจอหน่อย เออ
ทานเสร็จแล้วเหรอคะ
อืม
เออประธานหลีประธานลู่เชฟกู้ของพวกเรามาแล้วล่ะครับ
ที่เชิญเชฟกู้มาเพราะอยากจะสอบถามอะไรคุณสักหน่อย วิธีการทำ beef Wellington ฉันสงสัยนิดหน่อยว่าทำไมคุณถึงเอาเห็ดพอร์เทเบลโลที่อยู่ระหว่างเนื้อวัวกับพายเปลี่ยนเป็นเห็ดหอมล่ะคะ
เพราะว่าอร่อยค่ะ
ฉันชิมไปคำหนึ่งรสชาติ ก็ถือว่าพิเศษ แต่ว่าความพิเศษไม่ได้หมายความว่าเหมาะสม คุณใช้เห็ดหอมท้องถิ่นใส่กับเนื้อสันในที่นำเข้าจากออสเตรเลีย มันเข้ากันเหรอคะ
เข้ากันหรือเปล่าฉันไม่ทราบ ฉันแค่รู้สึกว่ามันอร่อยก็พอแล้ว
อร่อยหรือว่าไม่อร่อยเป็นเพียงความรู้สึกเฉพาะบุคคล เหมาะสมไหมเป็นข้อเท็จจริงมาตรฐาน คำว่ามาตรฐานไม่ได้ตัดสินจากฉันเพียงคนเดียว มันต้องผ่านการทดลองมาแล้วนับไม่ถ้วน ปรับเปลี่ยนสูตรมานับครั้งไม่ถ้วน มีคนจำนวนมากมาลองชิม สุดท้ายจึงได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกและเผยแพร่ออกมา อย่างเช่นไข่ปลาคาเวียร์ของอัลมากับชาดอนเน่ก็ถือว่าเป็นคู่แท้กัน ถ้าหากว่าคุณใช้ไข่ปลาคาเวียร์ไปกินกับเหล้าขาว <laughs> คุณคิดว่ามันเข้ากันหรือเปล่าคะ ฉันเข้าใจ ว่าคุณอยากจะสร้างอะไรใหม่ๆ เชฟทุกคนก็อยากจะสร้างอาหารที่คิดค้นมาเอง แต่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ไม่ได้หมายถึงไม่ทำตามกฎ คุณสามารถตามหาสิ่งใหม่ได้ แต่คุณจำเป็นต้องเลือกใช้สิ่งที่เข้ากับวัตถุดิบที่นำมาโดยมาตรฐานของโรงแรม เหตุผลง่ายๆแบบนี้ โรงเรียนของคุณไม่เคยสอนมาก่อนเหรอคะ ลืมถามไปเลย ว่าคุณจบมาจากโรงเรียนไหน
ประธานหลีครับคือว่าที่จริงเชฟกู้ของพวกเรานะการศึกษาดีมากนะครับเธอเรียนมาจากเลอกอร์ดองเบลอครับ
อ๋อ ฉันก็ไปเรียนที่เลอกอร์ดองเบลอที่ฝรั่งเศสมาช่วงหนึ่ง เราเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกัน คุณอยู่รุ่นไหนคะ
หลีเมิ่น พอได้แล้ว
ฉันไม่ใช่เพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกันกับพี่หรอกค่ะ ฉันเองก็ไม่เคยไปปารีส ฉันอยู่ในวิทยาเขตเซี่ยงไฮ้ อย่างอื่นฉันไม่รู้ แต่อาจารย์ของพวกเราเคยสอนว่า อาหารสดใหม่นั้นสำคัญที่สุด เห็ดหอมในพื้นที่เทียบกับเห็ดพอเทอเบลโลแล้ว มันนุ่มกว่า